เราขายเฉพาะรถสวยเท่านั้น ตัวถังไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำหรือตัดต่อ การันตีจากประสบการณ์การทำอู่บอดี้อู่รีสโตร์ของเราเอง เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาดูรถหรือดูรถไม่เป็น เราคัดสรรมาให้ท่านแล้ว สวยแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ChunSelect กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้ข้างหลังนี่ Range Rover P38A ก็ สวยๆ บอกเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมแนะนำก่อนนะครับ Range Rover ChunSelect คันที่ 14 คันนี้เป็น P38A ปี 1995 นะครับ ก็ Fully Restore มีใบเสร็จให้ดูซ่อมบำรุงไป 200,000 กว่า นะ เนียนๆ เจ้าของเคลมว่าขับจากเชียงใหม่ไปสุไหงโกลก ไม่มีตายแน่นอน ทำมาแล้ว 200,000 กว่า โช้คถุงลมเดิมเปลี่ยนใหม่หมด 4 ต้นนะครับ ไม่แปลงสปริงนะ ใช้ถุงลมเดิมแต่เปลี่ยนใหม่ เบิกห้างทำที่อู่ดังเลยสำหรับ Range Rover แล้วกัน มีใบเสร็จให้ดู นะครับ ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่หมด เครื่องยนต์ service ใหม่หมด 200,000 กว่าบาท ภายในสวยกริบ เลขไมล์แค่ที่สำคัญเลยนะ เลขไมล์แค่ 97,000 โล สวยๆ วิ่งน้อยๆ นะครับ ใครหารุ่นนี้นะครับ ติดตามคันนี้เลยนะ ChunSelect คันที่ 14 Range Rover P38A มาดูกัน นะครับ รอบนอกตัวรถเป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ แต่มันไม่ทองเท่าไหร่นะ มันจะออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์ของ Range Rover ตัวนี้นะครับ คันนี้มีกันชนหน้าแบบพิเศษมาให้ด้วยนะครับ ก็สวยเลย ดู รถมันอลังการมากขึ้นเลยนะครับ เป็นกันชนหน้าเป็นของแต่งนะครับ ปัดไฟหน้ามีใช้ได้นะครับ ล้อคันนี้เป็นล้อ ทำมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ล้อเดิมนะ เป็นล้อตัวใหม่ละนะครับ ขนาด 20 นิ้วนะครับ เป็นล้อสำหรับ Range Rover ตัวใหม่ 20 นิ้ว 265 50 R20 นะครับ ยางก็ปีใหม่ๆเลย เดี๋ยวผมดูให้ปีเท่าไหร่ยาง ไม่มีเขียนว่ะ ตัดออกไป นะล้อ 20 นิ้วนะครับ ของตัวใหม่เลยนะครับ ยางใหม่ๆอ่ะ เอางี้แล้วกัน ดอก เป็นนิ้วอ่ะ นะครับ สบายใช้ได้ยาวเลยนะครับ รอบนอกก็สวย มีบันไดข้างมาให้พร้อมนะครับ บอดี้ก็เป็น SUV ขนาดแท้นะครับ รุ่นนี้ผมบอกเลยว่า ราชวงศ์อังกฤษเนี่ย ใช้หมดนะครับ Range Rover เนี่ยมันเป็นรถที่ดีมากนะครับแต่เขาใช้ในการกระสุนนะการกระสุน คือเป็นรถที่ดีมากขับดีมากนะครับเครื่องแรงนุ่มนวลความปลอดภัยแบบเต็มเหนียวอ่ะเอางี้แล้วกันสำหรับ P38 นะครับคันนี้ได้ล้อ 20 ด้วยไม่ต้องไปแต่งแล้ว แน่นๆมาเต็มๆล้อซุ้มเลย นะครับภายนอกก็ผมบอกเลยนะ 90% อัพ นะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่ารถเขาใช้งานจริง นะครับไม่ใช่รถจอดเป็นรถที่ใช้งานจริงไมล์ 97,000 อ่ะแต่ว่าเขา restore แบบเต็มเหนียวอ่ะแต่ถามว่าข้างนอกก็มีบ้างเพราะ restore มาแล้วเขาก็ใช้งานนะครับก็ สวยๆเลยนะครับตัวรถเป็น 4.6 นะเป็น 4.6 HSE นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกัน
ที่แม่งมีที่นี่เปิดยาก เปิดไง
โอเค ห้องเครื่องนะครับก็มาดูตัว body ก่อนเลยนะเปิดห้องเครื่องเนี่ยผมดู body ก่อนเลยสติกเกอร์ครบหมดทุกจุด นะครับแปลว่ารถเนี่ยสวยไม่โดนนะครับน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนะครับเดี๋ยวให้กล้องโฟกัสเข้ามาให้ดูได้สติกเกอร์ครบ น็อตสวยเม็ดอาร์คคม นะครับอาร์คต่างๆยังคมสวยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูเม็ดอาร์คนะสวยหมดสติกเกอร์ครบหมดทุกจุดนะครับ สติกเกอร์ที่บังพัดลมก็ยังอยู่ ครบเลยนะครับตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง 4,600 cc V8 นะครับ แรงม้าเนี่ยอยู่ประมาณสัก 220 ถึง 230 ม้า โรงงานเคลมประมาณ 230 แรงม้านะครับแต่ผมขับแล้วประมาณสัก 200 ม้าได้นะครับก็ ห้องเครื่องก็เดิมหมดนะ อุปกรณ์ ก็ยังครบหมดทุกอย่างเป็นแบบเดิมออกจากห้างมาอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนี่รถศูนย์ไทยแท้นี่มีคำเตือนด้วย คำเตือนเนี่ยชัดๆนะถ้าเป็นรถนอกรถจดประกอบรถอะไรพวกนี้ไม่มีนะคำเตือนเนี่ยการถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือยกขั้วแบตเตอรี่การขึ้นแม่แรงต่างๆเพื่อเปลี่ยนล้อเนี่ยเขาจะมีเขียนไว้เลยว่าให้ดูที่หนังสือคู่มือนะครับ เนี่ยน็อตเดิมหมดอะอาร์คเนี่ยอาร์คฝากระโปรงเนี่ยสวยคมทุกอันนะครับ ก็ เดิมแล้วกันนะครับเดิมแต่ซ่อมบำรุงถึงมากผมบอกแล้วซ่อมบำรุงไป 200,000 กว่าย้ำเลยนะมีบิลใบเสร็จให้ดูนะครับซ่อมอะไรไปแล้วบ้างมีดูหมดนะครับถ้าคุณจะไป maintenance เอาไปใช้เนี่ยคุณก็ดูประวัติการซ่อมได้เลยนะครับซ่อมจากอู่ Range Rover ชื่อดังแล้วกันนะครับ นี่คือห้องเครื่องนะครับก็แบบนี้เดี๋ยวพาไปดูภายในกันต่อ
มันติดตัวป่ะ เฮ้ยมึงขยับเบาะมึงเดินได้ไหม ให้ลงไปแล้วก็เอาเบาะลงด้วยพอพอพอลงได้เออเออ พอทำไม่ได้ พอขึ้นมาพอหาขึ้น พอรู้สึกมันสูงกว่าตัวนี้ไม่รู้สึกมันสูงกว่าตัวนี้มันสูงกว่านะเอาลงดิ มันเจ๋งเลยลงไหนก็ได้ ลงไม่ได้ เอาละ
เอาเลยนะ ครับผมเข้ามาภายในนะครับ Range Rover P38 495 4.6 SHE นะครับ ก็ ผมสตาร์ทโชว์เลย สตาร์ทชึ่ม ชึ่มเลยนะครับ ทีเดียวติด นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้กล้องไล่ดูนะ ภายในเนี่ย ไม่มีแตกหักเลย ผมบอกอย่างนี้แล้วกัน คอนโซลสวยกิ๊บไม่มีแตก นะครับ ช่องแอร์ตรงเนี้ย รถปกติทั่วไปที่ผ่านมือมาเนี่ย ส่วนใหญ่แม่งแตกหมด นะครับ แตกขอบแตกมุมแตกอะไรจากการใช้งานปุ่มกดเนี่ย บางทีกดไม่ลงบ้าง กดขึ้นไม่ได้บ้างนะครับ คันนี้ เดิมหมดเลยไม่มีแตกเลย วิทยุเดิม นะครับ ช่องแอร์ทั้งหมดเดิมนะครับ ออปชั่นไม่ต้องกลัวสะดวกสบายสุดๆ เบาะตัวเบ้อเริ่ม นะครับ นั่งสบาย ไปต่างจังหวัดนี่ โห very happy อ่ะอันนี้กัน เบาะมีเบาะอุ่นนะครับ เกียร์มีโหมดสปอร์ตนะครับ อันนี้เป็นช่อง control กระจกนะครับ กระจกต่างๆ ครบ นะครับ ช่อง ครบหมด นะครับ ก็ นี่มีซ็อกเก็ตด้วย ก็เรียกว่าไม่มีแตกอ่ะนะครับ มีซันรูฟพร้อม นะครับ ภายในสวยพวงมาลัยสวยนะครับ ก็แล้วก็ พวงมาลัย multifunction นะครับ ทุกอย่างเนี่ยแม่ง คือในปี 95 ผมบอกเลยออกห้างเนี่ยประมาณสัก 4 ล้านกว่าบาทแล้วกัน สำหรับรถปี 95 นะ ถ้าปัจจุบันเนี่ยผมว่าคันนี้ต้องมี 10 ล้าน เพราะว่าค่าเงินอะไรต่างๆในปีนะครับ อันนี้ออก 4 ล้านกว่า ตอนนี้ราคาจับต้องได้สุดๆนะครับ เดี๋ยวผมบอกราคาท้ายคลิป เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูข้างหลังก่อนเบาะที่ 2 ไปดูกัน ผมเข้ามาแล้วนะครับเบาะ ด้านหลังของ Range Rover P38 เหลือๆเลย legroom แล้วนั่งสบายมากนะครับ บอกเลยออกต่างจังหวัด คือรุ่นเนี้ยผมค่อนข้างอินกับมันมากๆนะ คือสมัยก่อนเนี่ยผมจำได้เลยตอนเรียนปีหนึ่งเนี่ย มีเพื่อนคนหนึ่งขับ นะครับ เพื่อนค่อนข้างเป็นลูกเศรษฐีหน่อยครับ แล้วก็นั่งในรุ่นเนี้ย ขึ้นเขาใหญ่กันจากธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยผมเรียนธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ย ไปเขาใหญ่ คือนั่งนิ่มๆลอยบนพรมเลยอ่ะ คือมันเจ๋งมากนะครับ ตอนปี 95 เนี่ยโหแม่งเป็นรถที่แบบเจ้าสัวอะรถพวกเนี้ย โอกาสจะได้นั่งนี่แม่งยากมากอ่ะ นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยแม่งราคาเอื้อมถึงแล้วแม่งคันนี้ซ่อมบำรุงมาหมดแล้ว คุณเอาไปใช้งานอย่างเดียว นะครับ ก็คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะครับ ด้านหลังก็อุปกรณ์ครบนี่ ที่สำคัญ ครบแล้วกัน คู่มือ นะครับ ต่างๆออกศูนย์ไทยเลยนะ บริษัทไทยอัลติเมทคาร์จำกัด นี่ Land Rover Rover MG นะครับ นี่ครบ ครบ ครบครบ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะครับ คันนี้ก็ผม บังเอิญเป็นลูกค้ารายใหญ่ของผมนะครับ เป็นพี่ใหญ่ผม เขาไม่อยากขายนะ แต่ว่าผมก็บอกว่า ขอหน่อย อยากขาย เขาก็เลยอ่ะขายก็ขาย เขาทำเก็บจริง ผมบอกเลยทำเก็บนะครับ สวยแล้วกัน เบาะนี่สวยกิ๊บอะ พรมพร้อมทุกอย่างไม่มีแตกหักนะครับ ทุกอย่างพร้อมหมด น่าใช้มาก เดี๋ยวไปสรุปกัน โอเคครับผม Range Rover P38A นะครับ คันนี้พร้อมมาก สีแบบนี้หายากนะ ผมบอกเลย ขับเงินขับทองเข้าบ้านเนี่ย คนจีนเนี่ยชอบมากนะ สีพวกนี้นะครับ เพราะว่าเขาถือว่าทุกวันเนี่ยขับทองเข้าบ้าน ขับทองเข้าบ้าน ใช้แล้วรวยแน่นอน ผมบอกเลย ผมมี 34 สีทองคันหนึ่ง แป๊บเดียวไปขายกำไรด้วย เพราะว่าเหมือนขับเงินขับทองอ่ะนะครับ แล้วก็สีนี้ไม่ค่อยมีหายากนะครับ ไมล์ 97,000 รถศูนย์แท้ๆ ซ่อมบำรุง 200,000 กว่า มีบิลใบเสร็จให้ดู คุณกลัวอะไรนะครับ พร้อม ใช้ได้เลย ออกจากจังหวัดเรียบร้อยแน่นอน นิ่งเรียบนั่งบนพรมเลยนะครับ ก็วันนี้ Range Rover P38 ChunSelect คันที่ 14 นะครับ ผมเปิดราคานะครับ 550,000 บาท 550,000 บาท เท่านั้นเองนะ 550,000 บาท คุณได้รถที่ พร้อม ไมล์น้อย รถศูนย์แท้ ซ่อมบำรุง 200,000 กว่าแล้วนะครับล้อ 20 นิ้วกันชนหน้าแต่ง พร้อม สบาย ไม่แพง ผมบอกเลย 550,000 คุณซื้อไปไม่ต้องซ่อม ขับเติมมัน ใช้อย่างเดียว Range Rover P38 ฝากไว้ด้วยนะครับ รีบนะครับ ผมบอกเลยคันนี้ไปเร็วแน่นอน นะครับ มีกลุ่มที่เขาเล่นกันอยู่ เขารู้เลยสภาพนี้เนี่ย ถ้าคุณไปทำเองอ่ะเกินแน่นอน ถ้าเอาไปทำเองนะ ตอนนี้รถธรรมดาเนี่ย 370,000 380,000ละ คุณไปซ่อมอีก 2-3 แสนนี่ 6-7 แสนแล้วนะ คันนี้ขายแค่ 550,000 ใครสนใจไม่ต้องคิดโทรเลยนะครับ ChunSelect Range Rover P38 เจอกันคันหน้า เดี๋ยวดูว่าคันหน้ามีอะไรมาทีเด็ดอีก วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ